สวัสดีเจ้าสำบายดีเจ้า โอ้ทีมงานเฮามื้อนี้ ทีมงานเถ้าแก่ดอยเฮามื้อนี้เจอแดดพี่น้อง
โอ้
แดดคักแดดแน่แดดจนหนาว
แดดจะหนาวจะมาใส่เสื้อส้มโต
แดดจนขนคิงลุกว่าซั่นว่า จะได้เอื้อยหนาวฮ้อนบ่เอื้อย ฮ้อนบ่ กระเด้าบ่ เออ
นี่พักกระโดนนะ
มันมีแต่ผักกระโดนมันมีผักกระเดาเนาะ ทีมงานเถ้าแก่น้อยเฮามื้อนี้ ย่อมย่อมมีได้สามสิบ สิให้ละ
คึดกันเราเดาซาซามีแห้งโดน
อืมไปหาว่า
เดาโดนโดนเมื่อยโกกหลาก
อืมกกหลากเออกกดากก็กกหลาก จะได้อีหลาเมื่อยว่าอีเหียนเตี้ยอีน้อย
เดี๋ยวรับนี่บ่เมื่อย
โอ้ดดับนี่บ่เมื่อยว่าซั่นว่า
เล็กๆหน่อยๆไอเสียบจำบักจำแกน
สำบายดีเจ้า
ได้ควรนะ
เมื่อยบ่
เหนื่อย
เหนื่อยฮ้อนบ่
เหนื่อยโอ้สบายเย็นมากเลยนะหอน
บ่ ฮ้อนเนาะฮ้อนจนขนลุกเนาะ
จ้า
เอ
เป็นจังไรเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานมื้อนี้
อ เออ
ขอประกาศแน่
เออ
ประกาศแน่ละ
เออ
เออคนลาว
เออ เออฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลคนลาว
เออ
บ่เข้าใจ
คนลาวนี่ละยู
โอ้คนลาวนี่เมื่อยแห้งจนหัวห้ำย้อยพุ่นเลยนี่
โอ้มันเป็นคุดใบหายว่าซั่นว่า โอ้ดวงกินถนัดพี่น้องเอ้ย ปวดหัวน้ำดวงกินนี่ ใครมีวิธีมีวิธีปราบดวงบอกแน่ว่าซั่นว่า อู้แดดคักมันนี่ ฮ้อนคักฮ้อนคักฮ้อนบ่นั่นดวงเมืองเมืองนี่ นี่บักน้อยๆนี่โอ้อันตรายหลายนี่กินต้นมันนี่ กินคักกินแหน่ หัวมันก็อูลูกอากลากอยู่ พันหยังก่อนนี่พันหยังก่อนพันหยังก่อน
พันบ่คด
พันบกคดเนาะ พันตรงได้พันบกคดเนาะ ไปกินน้ำกันไปจะข้าวจักบึดหนึ่ง ขุดไปแล้วครั้งนี้ ต้นมันเอาในเดียวที่ว่าหวดทิมเบิดเลยตัดทิมเบิดเลยต้นมันเนี่ย เอาน้อยเดียวต้นมัน อู้หัวมัน อู้ลูกอากลากอยู่ว่าสันว่าโคโลเคเล เมื่อสามสิบเจ็ดองศาบ่นี่ห่อนแห้ง โอ้ยซ้อนต้นมันหัวมัน รถขุดขึ้นได้เฮ็ดโคโลเคเลอยู่ว่าสันว่า เบิ่งกำไฟทางนี้ก่อนอยู่แดงมีหีอยู่ดีมีแห่งสำบายดีเจ้า สำบายดีเจ้าฮ้อนบ่เจ้า บ่ฮ้อนบ่ อืม
หนาวอีก
ฮะหนาวเนาะขนลุกเลยเนาะ อู้เบิ่ง
ขนลุกเลยมวยก็ลุก
มอยก็ลุกอีก แหม สำบายดีเจ้า <laughs> ฮ้อนบ่ เออแดดบ่พอฮ้อนอีกสำบายดีเจ้า <laughs> ย่านกล้องอีกแล้ว <laughs> บอกคนทั้งบ้านมาขุดมันซอยเนี่ย มาซอยผมแน่ว่าซั่นว่า โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนคัก สำบายดีเจ้า
บ่สำบาย
บ่สำบายพอฮ้อนเนาะ
ฮ้อนฮ้อน
โอ้ น้ำกินก่อน